สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะฮะ Legend สองร้อย นะครับผม ตัว Gentleman นะครับ สภาพสวยมากคันนี้ ทรงก็เดิมๆนะครับผม สวยมาก สะอาดมากนะครับ พร้อมใช้งานนะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ เบาะอาจจะมีรอย อ่า ขีดข่วนบ้างนะครับ รอยขาดหน่อยนะฮะ ชุดสีสวยเลยนะครับผม เป็นสีเทาด้านๆนะครับ เครื่องยนต์นะครับดีมาก สะอาดมากนะครับ พร้อมใช้งาน ทางร้านตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะฮะ โดยรวมสวยเลยสะอาดมากนะครับ แฮนด์เดิมๆเลย ดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่หมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันโลนะฮะ ไมล์ไม่เยอะนะครับผม ไมล์น้อย เครื่องยนต์นะครับดีมาก นิ่งๆเงียบๆเลยนะฮะ ขับขี่ดีด้วยนะครับคันนี้ ซื้อไปก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ